สวัสดีครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย ครับท่านผู้ชม ทุกวันเสาร์ก็จะอยู่กันที่ตลาดนัดบ้านวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ข้อมูลเบอร์โทรนายฮ้อยนะมีครบทุกคน อยู่ใต้คลิปคลิกคำว่าเพิ่มเติม ถ้าดูไม่เป็นให้ลูกให้หลานดูให้นะครับ ถ้ายังไงดูไม่เป็นจริงๆ ก็โทรมาสอบถามรองเดี่ยวนะครับรองเดี่ยวจะบอกวิธีดูว่าดูยังไงนะครับ มีหมดนะ มีครบทุกคนครับผม เอาครับ เปิดหัวตัวแรกเลย ด้วยควายมงคลนะครับ เป็นควายของรองเดี่ยวเองนะครับ ซื้อต่อมาจากน้องชายทางหนองไผ่นะครับ พ่อเผือกแม่เผือกนะครับ ควายตัวนี้ พ่อก็เป็นเผือก แม่ก็เป็นเผือกนะครับ ตัวน้องเองก็เป็นเผือกนะครับ อายุก็ประมาณ 11 เดือนถึงปีนะครับ ประมาณนี้นะข้อมูลจากน้องชายนะครับ เลี้ยงเองนะครับคลอดที่คอกนะครับ ไม่ใช่เป็นควายที่ซื้อต่อมาจากตลาดนัดอื่นๆนะครับ เป็นควายทางหนองไผ่นะท่านผู้ชม แม่ก็สูงประมาณ 137 บวกลบ พ่อก็ 150 อัพโดยประมาณนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้นะ รายละเอียดอะไรยังไงก็โทรมาสอบถามรองเดี่ยวได้นะครับ สวย ที่สำคัญก็คือเชื่องนะครับเป็นควายมงคลควายเชื่อง ขี่ได้ด้วยนะครับ รับประกันความเชื่อง 1,000,000%นะลองเดี๋ยวจับจูงดูแล้วนะครับ ก็เชื่องแล้วก็จับ จูงง่าย ที่สำคัญคือขี่ได้นี่แหละนะ ถ้าเอาไปเลี้ยงแบบร้านเอาไปไว้ที่ร้านกาแฟเอาไปหัดสวัสดีนิดหนึ่งโอ้โหสุดยอดเลยเพราะว่าเขาขี่ได้นะครับ เด็กๆขี่ได้ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่เลี้ยงก็ได้ใครก็เลี้ยงได้นะครับ เวลาเลี้ยงก็ให้มีความสุขก็เลี้ยงควายเชื่องๆแบบนี้แหละนะ เอาเป็นควายมงคล ควายเผือกนะครับ พ่อเผือกแม่เผือก ลูกก็เผือก สูงก็ประมาณ 120 อัพไปถึง 125 นะ โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้ เปิดไว้ถ้าราคามารับที่ตลาดก็ 14,500 นะครับ ไม่แพง 14,500 นะครับ เป็นราคามารับที่ ตลาดนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพง ถือว่าไม่แพงเป็นราคาเนื้อนะครับ แต่ว่าลองเดี๋ยวจะ หนีเนื้ออยู่นิดนึงนะ ประมาณพันนี่แหละนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้เอาไปฆ่านะ อย่าเอาไปฆ่านะครับ ตัวนี้ถ้าใครซื้อไปฆ่านี่ลองเดี๋ยวไม่ให้นะครับ ก็ให้ซื้อไปเลี้ยงนะ เอาไป เลี้ยงไว้ร้านกาแฟเอาไปเลี้ยงให้ลูกให้หลานนะเป็นควายมงคลนะครับ ซื้อต่อออกมาเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการฆ่านะครับเพราะว่าควายดีๆควายเชื่องๆแบบนี้น่าจะเลี้ยง ไว้ที่บ้านนะครับเอาไว้ให้มันน่ารักเอาไว้เลี้ยงต้อนรับลูกค้าที่ร้านกาแฟ หรือว่าเลี้ยงเพื่อความสุขนะครับผมอย่าไปฆ่านะครับตัวนี้นะครับเอาเปิดไว้ 14,500 เวลา ราคามารับที่คอกรองเดี่ยวได้เลยนะครับหรือถ้าใครไม่มี นะมีเงินไม่ครบไม่พอไงก็โทรสอบถามนะครับผมอ่ะวันนี้มาตลาดด้วยครับตัวแรกเดี๋ยวไปดูตัวอื่นๆนะครับผม
เอาครับชุดนี้ก็เป็นสายเผือกต่อกันด้วยสายเผือกเลยอ่ะ ราคาเดียวกันอ่ะ คนละอย่างกันตัวนี้ ตัวแรกสวยกว่าแต่ว่าตัวเล็กกว่า ตัวนี้ใหญ่กว่าโย่งกว่ายาวกว่านะครับสูงกว่านะ แต่ว่าความสวยอาจจะไม่สู้ตัวแรกก็เลือกเอานะท่านผู้ชม ชุดนี้เป็นควายของตาเดือน 14,500 เหมือนกัน นะครับ มารับเอาที่หน้าตลาดเลยนะครับ สายเผือกแต่ตอนนี้สูงแล้วนะครับนู่นแหละ สูงก็ประมาณ130นะครับ130อายุเขาเยอะแล้วนะเขายาวเลยครับ ตัวเมียสายเผือกครับ อันนี้ก็ราคามารับ 14,500 นี่ลดให้แล้วนะ 14,500 ตาเดือนบอก อ่ะ เป็นราคาจะขายเลย ถ้ายังไงก็สอบถามเอาให้ดูหน้าตาก่อน สายเผือกครับสายเผือก นี่เลย ใช้ได้เลยหางท้าย ให้ดูชัดๆดูกันชัดๆไปเลย นะ เป็นควายของตาเดือนนะราคามารับนี่เลย 14,500 ครับสูงประมาณ130ตัวเมียอายุ2 ปี กว่านิดๆนะพร้อมผสม เอาดูตัวที่2ควายของตาเดือนเหมือนกัน แต่ตัวนี้สีดำ ราคาเดียวกัน 14,500 เหมือนกัน ชอบตัวไหนเอาตัวนั้น เมื่อกี้ตัวเผือกตัวนี้สีดำนะครับความสูงก็เท่ากัน อายุก็ตัวนี้อายุน้อยกว่า อันนี้ปีกว่า ตัวเมื่อกี้2 ปีกว่านะครับแต่ตัวนี้ปีกว่าครับ 14,500 ตัวเมียสูง130โดยประมาณ นะ ไม่ถึงก็อาจจะนิดๆนะ แต่ก็ตีประมาณนี้ เป็นควายของตาเดือนเหมือนกัน 14,500 ตัวเมียอายุปีกว่าครับตัวนี้เป็นตัวสีดำครับผมเป็นควายของตาเดือน เอาสนใจตัวไหนก็โทรสอบถามกับตาเดือนเอาเผือกหรือเอาดำ เอาครับ ชุดนี้เป็นควายของน้องเบิร์ต ควายโคมแม่ลูกลูกตัวเมียนะนี่ครับลูกเขา แต่ว่าหางเขาออกจะออกขาวๆหน่อยแซมไส้เทียนหน่อยนิดๆนะแต่ว่าสวยมากเลยนะท่านผู้ชม สวยจริงๆนะถ้าไม่ตีหางนิดนึง ครับ หางออกไส้เทียนนิดๆนะครับแต่ว่าโอ้เนื้อตัวเขาดีมากสูงกว่าแม่นะ อีกหน่อยสูงกว่าแม่แน่นอนนะครับ นี่แม่เขา แม่กำลังเป็นสัตว์อยู่หรือเปล่าดูก่อน โอ้น่าจะใช่แล้วมั้งเนี่ย เอาพร้อมกับแม่ นะครับแม่สูงก็130อัพโดยประมาณ นะครับ เปิดไว้ 22,000 เอา แม่ลูกลูกตัวเมียเปิดไว้ 22,000แม่สูง130อัพนะไปถึง133นี่แหละประมาณนี้แหละ31 32 33ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม ลูกก็เป็นลูกตัวที่สองนะครับ ลูกตัวที่สอง ถ้ามีในท้องก็จะเป็นตัวที่สามโดยประมาณ ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับเผลอๆเป็นตัวแรกนะตัวนี้นะ ถ้าห่างลูกหน่อยก็เป็นตัวแรก เอา 22,000ครับน่าซื้อมากเลย ต่อรองเอา เป็นควายของน้องเบิร์ตครับ ผมแม่ลูกครับ แม่สูง130อัพโดยประมาณนิดๆพร้อมกับลูกตัวเมีย นะครับอายุก็ประมาณ6 เดือนนี่แหละ แต่ว่าสวยลูกอ่ะ แต่เขาหางออกไส้เทียนนิดๆเท่านั้นเอง ครับแต่สวยอยู่ครับ เอาโอเคครับสนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับน้องเบิร์ตครับผม เอาครับ ต่อกันด้วย ควายของตาเดือนยังไม่หมด ตัวละ 13,000นะครับ เป็นราคาเปิด ราคาร้องต่อรองได้สอบถามกับตาเดือนเอา เปิดไว้ 13,000นี่ครับ เป็นควายตัวผู้ครับ อายุก็ประมาณ10 เดือน11 เดือนนี่แหละนะเกือบจะเข้าปีตัวนี้ สูงก็123 24ไปถึง25มันจะเสียงดังหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามีควายตัวเล็กนะเขาเอาแม่มันไป <laughs> สงสารอยู่ นะท่านผู้ชมมาซื้อเอาครับมา เอาต่อกันอีก 13,000ครับ ควายตัวผู้เอาไปจับสัตว์นะครับเอาไปจับสัตว์ เป็นควายของตาเดือน นี่ประมาณนี้แหละ สูงอยู่เกือบถึง125นั่นแหละ ตัวนี้นะตัวนี้สูง เอาอีกตัวหนึ่งราคาเดียวกัน เป็นราคาเปิด ราคาร้องต่อรองได้ นะเปิดไว้ 13,000นี่ครับแต่ตัวนี้อ้วนดี อ้วนดีท้ายเต็มดีครับตัวนี้ ราคาเดียวกันครับ 13,000 ถ้าสนใจก็สอบถามต่อรองกับตาเดือนครับวันนี้ตาเดือนเอามาหลายตัวเลย เป็นตัวผู้นะท่านผู้ชมตัวผู้ทั้งหมดเลยนี่ตัวผู้ทั้งหมดเลย ตัวนี้ยาวดี ยาวดีอ้วนดีครับ อายุตัวนี้อายุปีกว่าครับเป็นตัวผู้ สูงก็ประมาณ123 24นี่แหละโดยประมาณไม่ถึง25หรอกนะ ตีไว้ประมาณนี้ครับผม เอาครับ ชุดนี้เป็นควายของน้องเบิร์ต เป็นราคามารับที่ฟาร์มเลย 15,000 11,500 11,500ต่อรองได้นิดหน่อย นี่ครับเป็นควายตัวผู้โอ้น่าซื้อมากเลยหมื่นต้นๆท่านผู้ชม 11,500 11,500ฟังไม่ผิดครับเป็นควายตัวผู้ นะอายุปีกว่าๆสูงก็ประมาณ125นี่แหละ ใช้ได้อยู่นะ มันไม่ได้เล็กนะครับนี่ ตัวละ 11,500น่าซื้อมากเลย เป็นควายของน้องเบิร์ตครับชุดนี้ อายุปีกว่าๆเป็น ตัวผู้ โอ้น่าซื้อจังเลย แต่หางมันอาจจะไม่มีขนหน่อยนะมันไปนอนขี้ตมมาตัวนี้นะ นี่หางมันอาจจะไม่มีขนนะครับ ตำหนิก็อยู่ประมาณนี้แหละ เอาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ไปนอนขี้ตมมาเหมือนกันแต่ว่ามีอยู่หางอ่ะ 11,500เหมือนกัน อันนี้สูงโย่งมากเลย สูงดีตัวนี้นะสูงโย่งเลย โอ้นี่น่าจะนู่นแหละเลย125ไปแล้วละครับนี่ตัวนี้ มันโย่งมากเลยนะ เป็นควายของน้องเบิร์ต 11,500ครับเป็นตัวผู้เอาไปจับสัตว์ครับ โอ้ตัวนี้สวย รอเลย เอา สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับน้องเบิร์ตครับ อายุก็ปีกว่าๆเหมือนกัน สูงก็125อัพตัวนี้ 11,500ครับผม เป็นควายของน้องเบิร์ต เอาครับชุดนี้เป็นควายของน้องพานานๆมาทีหนึ่งนะน้องพาไม่ค่อยได้เข้าตลาด วันนี้เอามาหลายตัวเลยนะใส่รถมา เอาก่อนอื่นเอาเบอร์โทรก่อนเลยนะน้องพา เอาถ่ายให้เห็นป้ายเลยนะท่านผู้ชม ชุดนี้เบอร์โทรนี่ น้องพาพาละดีควายงามแต่ว่าลงเดี๋ยวลงไว้ที่ ใต้คลิปที่เพิ่มเติมเขียนว่าน้องพาเฉยๆนะท่านผู้ชมอ่ะเบอร์ตรงนี้เลย อ่ะ โทรมาเลยนะครับอันนี้เบอร์โทรครับเอา น้องพา เอามาเยอะเลยวันนี้เอามาดูตัวแรกก่อน ไล่ตั้งแต่ step เล็กๆนะ เอานี่เลย ตัวเล็กๆ 6,500อ่ะ ต่อรองได้เป็นราคาเปิดราคาร้อง สูงยังไม่ถึง120หรอกมันตัวเล็กอยู่ แต่เขามีอายุแล้วล่ะนะครับนี่ ตัวเล็กๆแค่ได้เลยเป็นตัวเมียนะ ตัวเมีย ตัวเมียครับตัวเมียอายุก็นั่นแหละ9 เดือน 10 เดือน แต่ว่ามันตัวเล็กเฉยๆเอา 6,500นะครับ 6,500ตัวแรก เอามาอยู่ตัวที่สอง ตัวที่สองตัวที่สอง อันนี้เลยนะครับนี่เลย ชุดนี้ เอาเดี๋ยวดูตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อนเอา 6,500 ให้หมดก่อนนี่ ตัวกลางนี่ก็ 6,500 นะครับ อันนี้ 6,500 นี่นะ ชุดเล็ก 6,500 ราคาเดียวกันเลย น่าจะเห็นประมาณนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่รุ่นเล็กรุ่นจิ๋วนี่เหมือนกันนี่ก็ 6,500 อ่ะดูชุด 6,500 ก่อน อายุเท่าๆกันความสูงเท่าๆกันยังไม่ถึง120นี่ครับตัวนี้ นี่เลยนี่ตัวที่3ครับตัวที่3ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวที่2เมื่อกี้นี่เป็นตัวเมียนะครับ นี่ตัวที่1ตัวเมียตัวที่2ตัวเมีย นะครับ นี่ตัวที่2ตัวเมียตัวที่3ตัวนั้นก็ตัวผู้อ่ะ 6,500 ชุดนี้ครับ อ่ะมาดูขยับราคาขึ้นมาอีกมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ 7,500 นะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวนี้ 7,500 ครับ อายุก็ น่าจะเกือบปีแล้วครับแต่ความสูงสูงกว่าชุดแรกนะ ราคาก็ขยับขึ้นมาอีก1,000เป็น 7,500 ครับ เอา ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ สูงก็120ยังไม่ถึง120อีกตัวหนึ่งแต่ตัวนี้ถึงแล้ว120นี่ครับแต่ว่าราคา 7,500 นะครับเหมือนกันตัวนี้ แต่สูงถึง120แล้วสูงกว่าเพื่อนตัวนี้นะ อายุก็ประมาณนั่นแหละ11 เดือนถึงปีนะครับประมาณ11 เดือนนี่แหละ เอา 7,500 แล้วก็อีกตัวหนึ่ง 9,000 ตัวโตสุด ลงพุงหน่อยแต่น่ารัก นะครับ อันนี้ 9,000 ครับ อ่ะเป็นควายของน้องพานะครับเบอร์โทรก็แจ้งไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ สนใจก็โทรสอบถามต่อรองเอานะ เป็นราคาเปิดราคาร้องครับ เอา มีเยอะอยู่นะ5 ตัว 6 ตัวนี่แหละครับ อ่ะโอเคครับข้อมูลครบถ้วนถ้าอะไรไม่ครบก็สอบถามกับน้องพาครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของตามา อ่ะข้อมูลเบอร์โทรเดี๋ยวเพิ่มให้นะครับคุณตายังไม่เคยเอามาตลาด มีอยู่3 ตัวนะตัวเมีย แม่มัน2แล้วก็ลูก1นะ นี่ลูกมันเป็นลูกตัวผู้ท่านผู้ชม สีออกดอกเราน่ารักน่ารักนะหล่อดีอยู่เนี่ย ความสูงยังไม่ถึง120แต่ว่าลูกมันสวยดีหล่อดีนะ ไม่ได้ผอมนะลูกครับ อ่ะดูตัวแรกก่อน ดูตัวแม่มันก่อนนี่ ตัวนี้ สูงก็ประมาณ130ตีไว้ประมาณนี้แหละไม่เกินนี้ อ่ะถ้าลูกก็ประมาณลูกตัวที่4ในท้องอยู่ในท้องอ่ะนะ ถ้ามีลูกก็ลูกตัวที่4ในท้อง ตัวนี้ก็ตีเป็นตัวที่3ซะเนี่ยตัวที่อยู่ข้างนอกนะครับ เป็นลูกตัวผู้ สูงก็ประมาณ130บวกลบ อายุก็ลูก4ในท้องอ่ะนี่ไม่รู้ว่าท้องหรือเปล่า ครับใช้ได้อยู่ แต่ว่าตาเขาจะเป็นตารอหน่อยนะนิดนึงเนี่ยนี่ตาเนี่ยนี่ครับ นะข้อตำหนินี่ครับตาเขาจะเป็นประมาณนี้ ด้านซ้าย อย่างอื่นก็ปกติดีครับ ตัวนี้นะ พร้อมกับลูก มาด้านนี้ <laughs> วัวมันจะเตะเอา นี่ก็เป็นตัวเมียเหมือนกัน
บุญ
นะครับ
รถเจ้าเต็มบ่
ความสูงก็
รถเต็มบ่
อันนี้เลย130ไปนิดๆประมาณ 131 32
ขันซื้อหัวซื้อควายได้ ฝากไปลง ทำโถได้เด้อ
3 ตัว นะครับ ตัวนี้อายุก็ประมาณล
ตัวเท่าไหร่ทำโถู
ก2นะครับ
ทำโถ
ลูก2ในท้อง
ทางมันเจ้าคุณนะ
และลูกแรกเขาแยกไปแล้ว เอา3ตัว 33,000
ตัวเท่าไหร่
3ตัวนะครับ 33,000เป็นควายของ
ให้มันได้ ให้มันได้
ตามานะครับต่อรองเอาท่านผู้ชม ได้ตัวเมียหลัก2ตัวแล้วก็ลูกตัวผู้ตัวหนึ่ง
พ่อแดงไง
รวม3ตัวเป็น
ตัวเท่าไหร่นะ
33,000 ครับผมเอา สนใจก็โทรมา โทรสอบถามต่อรองกับตามาเอาครับเอา
อันหาซื้อได้ก็
น่าซื้ออยู่นี้ไม่แพงมาก3ตัวเลย
ลดได้จักหน่อยเนาะ
33,000ครับ เอาครับชุดนี้ เป็นควายตัวผู้เป็นควายของน้องชา ราคามารับที่นี่เลย 13,000มาเอาได้เลย 13,000น่าซื้อครับเป็นควายตัวผู้เอาไปจับสัตว์ เอาไปเลี้ยงน่าเลี้ยงตัวนี้นะครับ นี่ใช้ได้เลย สูงก็ประมาณ120อัพนะครับ120อัพ เอาน่าซื้อรออยู่แต่ว่ามันไปเล่นขี้ตมมาเฉยๆนะ เพิ่งเอาเข้ามาตลาด 13,000ครับเป็นควายของน้องชาอายุปีกว่าๆเป็นควายตัวผู้ครับ สูงดียาวดีท่านผู้ชม น่าซื้ออยู่ครับ เอาสนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับน้องชาครับ ถ่ายตัวเดียวนอกนั้นอยู่บนรถนะครับไม่ได้ถ่ายเอาครับท่านผู้ชมวันนี้มีวัวลงรถมีวัวอยู่3ตัวเป็นวัวของพี่โอ๊ต นะ เอาดูแม่ลูกก่อน ลูกเป็นลูกตัวผู้ครับนี่ พันธุ์อะไรลองเดี่ยวก็ไม่รู้นะลองเดี่ยวไม่ถนัดเรื่องวัว นะครับ ท่านผู้ชมก็ดูเอานะ รออยู่รออยู่ นี่ ความสูงก็ประมาณ120นี่แหละตอนนี้ อายุท่านผู้ชมก็ดูเอาเนี่ยเขามันน่ะ ลองเดี๋ยวดูไม่เป็นหรอกวัวน่ะ แต่ว่าถ่ายให้ได้อยู่ ครับ อ้าวดูแม่ แม่ตัวนี้แม่เขานะครับนี่อ่างๆใหญ่ๆนี่สูงนี่หนัวโอ้นู่นแหละ145นั่นแหละนะ นี่ครับ พร้อมกับลูกชาย 19,500 ต่อรองได้เปิดไว้ 19,500 เป็นราคาเปิดราคาร้องนะคมแม่ลูกลูกตัวผู้ เป็นวัวนะครับวันนี้วัว ลงรถอยู่3ตัวก็ถ่ายให้ 19,500 ครับคู่นี้
อ๋อลูกมัน
เอา
หอมแล้วไปเลย
คมนี้ 19,500 เอามาดูอีกตัวหนึ่งนี้ ตัวนี้เป็นตัวผู้เหมือนกัน ตัวนี้ก็เปิดไว้ 12,500
โอ้เสียนมีไข่เสียนห้าแดงนี่เนาะ
นี่ครับ ตัวเดียวนี่นะ
เจ้าเป็นผู้ค่ายฮะ
ตัวนี้นะครับ เอาไม่แพงครับท่านผู้ชม โคมแม่ลูก 19,500 ส่วนตัวนี้ 12,500 ต่อรองกับน้องโอ๊ตเอา นะ พันอะไรท่านผู้ชมก็ดูเอาลองเดี๋ยวดูไม่เป็นหรอกวัวนะ <laughs> แต่ก็ถ่ายให้ได้อยู่ครับ
บนจอยไหน
เป็น
เท้าเนี่ยเต็ตู้ได้เป็นหน่วยแล้ว
วัวของน้องพี่โอ๊ตนะครับ ลองเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
ซื้อกัน2-3 แสน
เพิ่มเติมให้
เดียวเดินสายได้เสาจักกัน
ท่านผู้ชมก็คลิกดูเพิ่มเติมคำว่าพี่โอ๊ตนะก็จะมีเบอร์โทรนะครับ เอา
เอาโย
โอเคครับมีอยู่3ตัววันนี้วัวครับผมครับท่านผู้ชม มาถึงช่วงท้ายของรายการตลาดนัดโคกระบือบ้านวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ใครมีวัวมีควายก็เอามาขายนะครับ วันนี้ก็ มีพอประมาณนะครับมีพอประมาณ ครับก็ได้ซื้อได้ขายกันครับผม โอเคครับ วันนี้ผมลองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ